ดอกกำลังน้อยๆผมก็ขึ้นเมื่อคืนนี้ได้นี่เนาะ
สิ
เห็ดปวกไก่น้อย อืมเห็ดปวกไก่น้อยเกิด ปัญญา มันกับ เห็ดปวกไก่น้อยครับเกิดไร อยู่ในป่าหญ้า ทางเก็บเอาอยู่หม้องเดียวเห็ดปวกไก่น้อย บ่ได้ย่าง
บ่ได้ย่าง ก็อยู่บ่ตากแดด
ก็อยู่ยุงบ่หลาย
อืม บ่มีแดดแล้วก็บ่มียุง ปานใด
เห็ดปวกไก่น้อยครับเกิดในป่ายางนะครับ อยู่ตีนป่ายาง ถ้ามันเกิดอยู่กลางป่ายางปานนี้ยุงหามแล้ว จุดนี้มันเกิดน้อยๆครับกำลังพ่น คือสิหยิบบ่ได้ดอกน้อยโพด สวัสดีครับ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ วันนี้บ่าวเฒ่าก็สิพามาเก็บเห็ดคือเก่านะครับ แต่ว่าเป็นเห็ดปวก เห็ดปวกน้อยนะครับเห็ดปวกไก่น้อยนะครับ เพิ่งออกใหม่ๆนะครับบ่ทันได้ บานปานใด ช่วงเราก็ที่ออกตอนหัวค่ำ เมื่อคืนนี้นะครับ ก็อาจจะออกตอนเมื่อคืนนี้ เก็บไปแล้วได้หน่อยหนึ่ง นี่ใช้เวลาไปชั่วโมงหนึ่ง เก็บได้สักเวลา มันชั่วโมงหนึ่งสมบุ
ชั่วโมงกว่า ตั้งแต่มื้อเช้านี้
เก็บตั้งแต่ เก็บตั้งแต่ มีเช้านี้ก็ได้จุ่มเดียวนะครับก็เบิดจุ่มเดียวครับ เบิดจุ่มลงไปอันนั้น จุ่มที่สองนะครับ ยังอีกหลายอยู่ครับผม ไต่นะครับ โอ้นะครับ ลามไปคน ไปทางคนนะครับ
ใช้สมาธิสั้นนี่เก็บบ่ได้ดอก
เก็บเห็ดปวกไก่น้อยนะครับต้องใส่ความพยายามอย่างหน่อยนะครับ มันดอกหน่อยแล้วก็อยู่ปนหญ้า ต้องใช้เวลาจังหน่อย แต่ว่าขาหมูใหญ่ๆนั่นนี่เก็บอยู่ เป็นมือหมดแล้วครับ เพราะว่าต้อง เก็บน้ำนะครับเดี๋ยวติดไว้น้ำ อ่า เก็บไปแล้ว ถ้าเก็บร้อนซะนี่แสดงว่า เพี้ยนเตียบอยู่ <laughs> ว่ามันได้เรียกแต่ เดี๋ยวว่าเอาร้อนดีครับ ครับ อยู่ในป่าหอก เราไปแกงนะครับไปแกงกระแสบไปมกกระแสบนะครับสำหรับเห็ดปวกไก่น้อยนะครับ หมก ใส่น้ำปลาแดกซื่อก็ได้หรือว่าหมกใส่ไข่ก็ได้ครับ แซ่บนะครับ ก็เอาไปแกงส่วนน้ำกระแสบเพื่อกัน แต่ว่าเวลาเก็บต้อง ใหญ่ไม่ขี้เหงื่อหลายนะครับมันจะมันขี้เหงื่อ ครับเก็บเห็ดน้ำกันครับมื้อนี้เห็ดปวกไก่น้อยบ่ต้องย่างมื้อนี้บ่ปวดขานะครับ นั่งเก็บเอาอยู่หม้องเดียวเลย มีสาดมาปูกับปูสาดเก็บเลยครับ มาแล้วมาแล้วยุงมาแล้ว ดอกกำลังงามนะครับ กำลังจุ่มๆงาม เป็นเห็ดที่ เกิดตามธรรมชาตินะครับที่เก็บ สบายที่สุดนะครับ บ่ต้องย่างบ่ต้องย้ายหม่องนะครับนั่งอยู่หม่องเดียว เห็ดปวกไก่น้อยนะครับว่าครับตะสอนครับ ถ้าผ่านมื้อนี้ไป เฒ่านะครับถ้าบ่เห็นมื้อนี้มื้ออื่นเฒ่า ดีบ่ดีฝนห่ำ เปื่อย เป็น เป็นแล้วปะ
โอ้เหียไปแล้ว มีแต่มันมีขี้ดินหลาย
อืม มันจะดอกงามๆ
แค่อยู่ดอกมันแข็ง
อืมดอกมันก็เป็น
จักจั่งใดก็บ่มัน มันดอกนั้น
เอานะครับพี่น้องผู้ใดมัก เก็บเห็ดปวกไก่น้อยนะครับมาเก็บ ซอยกันนะครับ อีกจักชั่วโมงมื้อนี้ค่อยสิแล้ว
เอาแน่แล้ว
บ่ค่อยสูง
ขายาว เก็บผู้เดียวนี่เบิดมื้ออีหลี
เบิดมือแล้วเก็บบ่ได้ไว้เนาะ มาแล้วบ่ โอ้ยดอกจุ่มนี่ เก็บเห็ดปวกไก่น้อยมันต้องใจเย็นๆนะครับ ใส่ห้อนมุนเบิด ขนาดเย็นแล้วเด้นี่ ที่เงี้ยเต็มกระตาแล้ว
เห็ดเห็ดเริ่มบ่ออกแล้วเห็ด
เห็ด
เริ่มว่าแต่ขี้เหงื่อใส่แล้ว
ที่แรกเริ่มเจ็บหลอดที่
อืม
เดินไปเดินไปเริ่มมุนละ มาเด้อครับเก็บใส่กันนะครับ มันแล้วเอาไว้ เพื่อนนี่ก็ยอดน้ำกรดบ่แล้วจักเทีย ตอนนั้นมาเก็บเห็ดเด้
ถ้าแม่นเรื่องจะน้ำกรดกับเก็บเห็ดไปหยอดน้ำกรดดีกว่าไง
โอ้ มุนละเริ่มมุนละ โอ้ไปอยู่ในธนบัตร ได้พี่น้องที่เขามาเบิ่งนะครับก็ ช่วยกดติดตามช่องบ่าวเฒ่านำนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปนะครับ สำหรับผู้ที่กดติดตามแล้วก็ขอบคุณหลายๆนะครับ เก็บเห็ดปวกไก่น้อยนะครับ เห็ดที่ใช้ความอดทนสูงในการเก็บ ที่แรกก็เก็บ งามงาม เดินไปเดินไปเริ่มมุนแล้ว เริ่มขี้ยาใกล้เต็มตาแล้ว สำหรับเห็ดชนิดนี้นะครับ บ่าวเฒ่ามักเอาไป หมกนะหมกใส่ผักอีตูนะครับ ใส่น้ำปลาแดก หอมๆใส่หัวฉิงไคจักหน่อย ใส่พริกลูกโดดพริกอ่อนแซ่บพี่น้องมาเฮ็ดเมนูหยังครับสำหรับเห็ดชนิดนี้นะครับ คอมเมนต์ได้นะครับถ้าเฮ็ดหยังก็สิแซ่บนะครับเห็ดปวกไก่น้อยนะครับบางพื้นที่เพิ่นเอิ้นเห็ดตาบไก่น้อยเด้อครับนี่แต่บางทางบ้านบ่าวเฒ่าเอิ้นเห็ดปวกไก่น้อยนะครับบางหม้องได้ยินเพิ่นเอิ้นว่าเห็ดเห็ดตาบไก่น้อยว่าซั่นนะครับแต่ว่าถ้าเห็ดปวกตาบทางบ้านบ่าวเฒ่ามันต้องเห็ดปวกดอกใหญ่ๆนะครับเอิ้นเห็ดปวกตาบถ้าเห็ดชนิดนี้นี่เอิ้นเห็ดปวกไก่น้อยครับนี่มันเป็นตุ่มเป็นตุ่มเลยเอิ้นเห็ดปวกไก่น้อยนะครับส่วนมากแล้วก็สิเอาไปแกงกับหมกใส่ใบตองนะครับเอาใบตองกล้วยหมกใส่ผักอีตู่ใส่หัวฉิงไคนะครับใส่น้ำปลาแดกจักหน่อยนะครับหอมๆ
เหยียบแล้ว
ทางบ้านพี่น้องเฮ็ดหยังกินครับคอมเมนต์มาได้นะครับใต้คลิปนะครับ
อืมเหยียบไปแล้วใช่ไหม
หือเหยียบบ่
เหยียบ
มันบ่เห็น
ไม่ได้หนาได้เลยครับยังบ่เคยอยู่ดีเร็วๆเร็วๆ
มามายังแต่บ่หลายบ่แล้วง่ายดอกอย่าแล้วแล้วบ่น้ำกลนมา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 เก็บใส่กันบ่แล้วง่ายนี่นี่
เล่นบอกกูว่าไปเบิ่งห้องบากแล้วเต้
หือ
เดี๋ยวบอกกูว่าไปเบิ่งห้องบากแล้ว
เบิ่งแล้วนี่น่ะ
เห็นหาดตอนน่ะ
แต่
ลำบากเลย
ห้องบากไกลหน่อยแหม่
โอ้หอมน่ะ
ผมทางพุ่น
อันนี้บ่แม่นนี่นี่ห้องบากหลายกว่านี้อีกอยู่พุ่นกองอยู่ลำไกลพุ่น
เออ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 เอาวางไว้ให้ก่อนเงาอย่าง
ทางพุ่นน่ะ
อืม
ทางพุ่นบ่ได้ไปทาง
เห็ดผึ้งเขากำลังงาม
ไม่เก็บเห็ดปวกไก่น้อยนี่
ไหลบ่
ลายแล้วพุ่น
เอิ้นกำลังเสริมบ่
บ่บ่บ่อีกสองหมู่สามหมู่ก็เบิดดอก
ข้างขาเลย
ไม่เก็บใส่กันตัวเอา
ห่วย
ที่ไอ้กำลังเสริมทางใด
เรื่องเสือบ่ว่างดอกตอนนี้นะ
มาเด้อมาเด้อเก็บซอยกันเด้อ เก็บสองคนเมื่อยแล้ว
เหงื่อไหลออกก็ได้เฮ็ดเวียกอีกเนี่ย
เออ อย่างง่ายปะบุนี่ ได้ทาให้ ตัวซอยมาเก็บ ซอยไว้ท่าน ไปอาลาดแล้วหาเก็บเห็ดดอกกับพุ่นเอาที่ เอามาเอาไป <laughs> มามามาเก็บซอยกันโอ้ย
ได้พอได้พอกะตาบ่ ซื้อ
เดี๋ยวดูเอาบังดูเอามาพี่น้องบังดู นะครับเห็ดดอก โอ้ย กินแต่เห็ด สมัยน้ำลายจีเงี้ยคือบักหอยแล้วเด้อบาดนี่
บ่ซื้อเห็ดเข็มกินเถอะดิเก็บเห็ดเลยเห็ดเข็มทองอะไร
เอ๊ะ บ่ได้
มันบ่ได้ฟิว
นั่น มันเห็นกันที่บ่เก็บก็สิจังไดเนาะ
สิเป็นวินซั่นนี่นี่ก็แม่นซั่นนะพ่อ
บ่แม่นบ่แม่นว่า ฮะ
นี่ก็แม่นซั่น
เก็บมาซั่นแหม
แม่น มึงครับ นี่ก็ เห็ดปวกไก่น้อยนี่ก็เห็ดดอกโอ้ยมาเด้อผู้ใดมักเก็บเห็ดน่ะ
โอ้มันยังกำลังจุ่มอยู่
เห็ดกำลังออกนะครับเก็บ ซุมื้อนะครับ ที่คนก่อนนี่ลองให้เบิ่งกันเก็บเมื่อวานเมื่อก่อนนี่นะครับ
เก็บตาเดียวอยู่แล้วพ่นไปพ่นมา
แต่ว่าเห็ดนี่ ตานี่บ่ได้ถ่ายให้พี่น้องเบิ่งครับแต่มาเก็บ ว่าลงไปหลายแล้วนะครับเก็บเก็บเห็ดก็เลย มาเห็นเห็ดปวกไก่น้อยนะครับก็เลยมาถ่ายให้เบิ่งนะครับ เก็บได้ หลายชั่วโมงเลยครับพอได้ซ้ำนี่
ถอดเสื้อ
มีเสื้อมันนี่
ยังบ่ทันเบิดเลยครับเห็ดดอกนี่นะครับนี่
เหงื่อออกหลายกันนั่นย้อนกดเด้อ
นี่นะครับมันกองอยู่กันนี่ เก็บสองคนคือเก่า บอกมาเก็บซอยบ่มาเลยไปแล้วหาเก็บเห็ดดอกอีกแล้ว
โอ้ย
มาแล้วครับ ใกล้พอข้อความจริงแล้วหมู่สุดท้ายแล้ว
กำลัง
ผ่านไปสองสามชั่วโมง
อ่า
นะครับหมู่สุดท้ายแล้ว
นั่งดอกน้อยๆดอกน้อยๆ
มากำลังจุ่มๆหัวแหลมๆหัวในบานนะครับ หยิบถือบ่ล่ะ
ถือแค่ กำลังเก็บเห็ด ก็เป็นเห็ดปวกใหญ่เนาะ
โอ้ยเห็ดปวกใหญ่บัดนี้ ได้สองตาแล้วติ
เดี๋ยวเห็นคือสิมีแฮง
นี่ล่ะ เก็บแล้วมีคุณค่า
กินซ้อนเดียวนี่ก็สิเบิดแล้วนี่
โอ้ยเบิ่งหมู่นี่ครับ โคตร งาม อ้าวทั้งมุนทั้งเหยียบไปตัวนี้
มันต้องเล็ดตีนนะ
อืมอยู่นี่มันบ่มีดิน มันอยู่ ฐานมัน ก็จะถามติดขึ้นมาหลาย ถ้าถามติดขึ้นมาหลายมัน ดินติดขึ้นมาพร้อมเนี่ย
ต้อง
หยิบหยิบแล้วหักลองมั้ง หัก อืม
บ่ต้องมีดินกินได้
อืม
บ่ได้บ่ได้ นี่
มันใหญ่แล้ว
ดินเริ่มมาแล้ว นี่ว่าเก็บซ้ำอีกแล้ว
โอ้ยจับไปแล้ว
กันมาเหยียบหุ่นหมด
โอ้ยสมัย จะมาไกลแล้ว เห็ดปวกไก่น้อยเก็บน้ำได้เลยครับแต่ว่า ไปแกงกระเสียบ แต่ว่าเวลาเก็บมันหางน้ำเดี๋ยวมัน ดอกหน่อยมันหยิบยาก นะครับ เก็บไปสองชั่วโมงนะครับ ครับสำหรับเห็ดปวกไก่น้อยนะครับก็เก็บ เดียวแล้วนะครับได้ หลายเติบอยู่นะครับ ผ่านไปประมาณสองชั่วโมงนะครับก็แล้วนะครับ ส่วนทางนี้เป็นเห็ดดอกนะครับ เห็ดดอกใบไทยเบิ้งนะครับเพราะว่าเก็บ เก็บก้อนเห็ดปวกไก่น้อยนะครับ มีหลายอยู่เห็ดดอกเห็ดละโงกก็มีนะครับ เอาครับก็ขอบคุณพี่น้องนะครับที่ติดตามรับชมนะครับสำหรับคลิปเก็บเห็ดของบ่าวเฒ่านะครับ ก็ คงเสียไว้สักนี้นะครับไปพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณพี่น้องนะครับที่ติดตามรับชมนะครับอย่าลืมนะครับกด ติดตามช่องบ่าวเฒ่าแน่นะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปกันนะครับคลิปนี้คงสิลาไว้สักนี้นะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ เชิญเก็บเห็ด